ไอ้หลวงพี่เราไปเราเราไปงานศพติ เห็นปะ กุย หลวงพี่เราไปงานศพบ้านสะเลานะ
ผมน่ะ
ว่าซะไอ้หลวงพี่ไหม
ครับ
เราไปโดนไป
อยู่แต่กี่โมง
อ๋อ มื้อนี้มีงานศพอยู่บ้านสะเลามื้อเช้าก็ไปพ้อเพิ่นแล้วมื้อเช้านี่
อยู่แม่
มื้อเช้าก็ไป กินกาแฟกัน กาแฟซองนี่เราจงไว้ทาถ้วยจงไว้ทามึงเตะ
ขอเราจะกินไหม
วะมากินกินกาแฟ ดำดอกมากิน กินรถอืม ยังน้ำมันเบิดน่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดงานซอยข้าวนี่นี่ซองนี่กินรถ ไปแก้เดี๋ยว แก้แล้วเดี๋ยวจะค่อยเข้ามา สิแนวมาแก้เราดอก <laughs> บ่ไหวหนักปวด ไป เอาแก้วไปข้างนอกบ้าน ไปแก้เราติ อย่าไปแก้เราเด้อ โอ้ยฮ้อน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  โอ้เปลี่ยนดีแล้วพี่น้อง กินข้าวสวยไป หืม
ยังครับ
ไม่กินอยู่ไสล่ะ ใส่โลกตรงถามอยู่ไส
เฮ้ยบินบาทได้หรอครับ
ไม่กิน บ่เรียน่ะไม่กิน ทุกเทื่อเราก็ ตั้งไว้นี่ถามมึงก่อน
เรามาจัดจากบาทเฮียนผมนะ
อืมโอ้มื้อเช้าเราบ่ได้นั่นเราบ่มีผู้ใดมาจังหันไปลืมไปเพราะว่าเราไปอั่น เก็บดูกันซะแล้ว อ่า กินกาแฟดำดอก กาแฟนี่กิน จ้ะ เออบรรยากาศมันนี่คือเป็นขมุกขมัว เป็นอึมครึมเป็นคือยัง ฝนสิรินนี่แหละพี่น้อง มาล่อซังกุยไปเฮ็ดงานซอย มื้อนั้นไปยกขึ้นรถโอ้ยปวดเอว อ่ะไปกินซะเดี๋ยวไปนำกัน เขาเดียวก็แล้วดอก ปลาเช่ามื้อนี้เที่ยววะ
เมื่อวาน
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นกันหลายมื้อแล้ว เออกินแนวจั่งซี้ได้ไหมฝนสิบ่ตกสิกินกาแฟในแก้วกาแฟมีบักสีขาวใสๆ
หลับ
<laughs>
กินกาแฟนอน
แปลกเด้พี่น้องทุกเที่ยนี่แก้วมันกาแฟเด้ อ้าวดีแล้วล่ะ พักสุขภาพสามเดือนเข้าพรรษา พักเด้อ <laughs>